โคตรเครื่องในตำนานวันนี้จะนำท่านมาพบกับอีกหนึ่งเครื่องยนต์จากทางฮีโน่ที่ทาง FC ขอมานะครับ นั่นก็คือเครื่องในรหัส K13 มันมีความน่าสนใจและสเปคเป็นยังไง ใช้กับรถรุ่นไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูกันเลย สำหรับตัวแรกในรหัส K13D นะครับ ก็คือเครื่องที่ไม่มีระบบอัดอากาศนั่นเอง เป็นเครื่อง 2 วาล์วต่อสูบนะครับ ฝาสูบจะเป็น 2 ท่อนนะครับ จ่ายน้ำมันด้วยปั๊มแถวธรรมดานะครับ ยังไม่มีเทอร์โบ เป็นเครื่องที่มีความจุขนาด 12,900 กว่าซีซีนะครับ เป็นเครื่อง 2 วาล์วต่อสูบ สังเกตท่อ ID นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 แบบ นี่คือแบบแรกนะครับที่ออกลงไปทางล่างของเครื่อง และในอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นท่อ ID ที่หันกลับไปทางอีกฝั่งหนึ่งคือไปฝั่งท่อไอเสียนั่นเอง ส่วนเครื่อง K13D นี่จะมีอยู่ 2 รุ่นนะครับ ก็คือ 260 แรงม้าและ 270 แรงม้านั่นเอง เครื่องที่เป็นท่อ ID หันลงไปด้านล่างก็จะมาจากหัวฮีโน่3ใบปัดซูเปอร์ดอลฟินนั่นเอง ส่วนในตัวท่อ ID ที่เป็นท่อข้ามนะครับ ก็จะอยู่ประจำรถห้างบ้านเรานะครับ ก็คือฮีโน่ซึงไฮเทคตัว FM2K นั่นเอง แล้วก็จะประจำการอยู่ในตัวฮีโน่โปรเฟียด้วย ในตัวถัดมาเองก็คือตัวเครื่อง K13C ครับ ซึ่งก็หมายถึงเป็นเครื่องที่มีเทอร์โบมา ซึ่งจะประจำการอยู่ในตัวหัว 3 ใบปัดซูเปอร์ดอลฟิลนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้นะครับยังเป็นเครื่อง 12 วาล์วอยู่กำลังแรงม้าที่ทำได้ก็อยู่ราวๆประมาณ 330 แรงม้าที่ 335 แรงม้านั่นเอง แล้วหลังจากนั้นมานะครับก็มีการพัฒนาเทคโนโลยีครั้งใหญ่เลย กลายมาเป็น K13C Turbo Intercooler 24 วาล์วคราวนี้นะครับก็เป็นเครื่อง Overhead Camshaft นะครับ 4 วาล์วต่อสูบนะครับกำลังแรงม้านะครับสำหรับตัวแรกนะครับที่เรียกว่าฝาเตี้ยได้ดูฝาครอบวาล์วเขานะครับ จะไม่ค่อยสูง ตัวนี้จะอยู่ที่ราวๆประมาณ 350-360 แรงม้านั่นเอง และในรุ่นถัดมานะครับก็คือ K13C ตัวฝาสูงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวพัฒนาล่าสุดแล้วครับ แล้วก็เป็นตัวสุดท้ายของตัวปั๊มสายนะครับกำลังแรงม้าที่ทำได้นะครับ ก็จะอยู่ราวๆประมาณ 360-370 แรงม้านั่นเอง ซึ่งก็จะประจำการอยู่ในตัว Hino Profia นั่นเอง แล้วหลังจากนั้นเจเนอเรชันสุดท้ายของเครื่อง K13C ก็มาพร้อมกับระบบจ่ายเชื้อเพลิงแบบ Common Rail นั่นเองนะครับ เป็นครั้งแรกเลยที่มีการนำระบบ Common Rail มาใช้เป็นยุคสุดท้ายของตัว Hino Profia และก็คือต้นตระกูลของเครื่อง E13C ซึ่งบรรจุอยู่ในซีรีส์ 700 ที่เราเห็นหรือใช้กันอยู่ในปัจจุบัน โดยภาพรวมแล้วตัวเครื่องก็จะคล้ายๆ K13C ตัวปั๊มสายฝาสูงนั่นแหละครับ เพียงแต่เปลี่ยนระบบเชื้อเพลิงเข้าไปใหม่ อยู่ใน Hino Profia ตัวหน้ายักษ์ไฟ โค้งตัวสุดท้ายนั่นเอง และไม่ว่าอยู่ในเจเนอเรชันไหนก็ตามนะครับ เขาก็ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนแล้วก็ความแรง เนื่องจากเป็นเครื่องช่วงชักยาวนะครับ แรงบิดก็จะดีในรอบที่ต่ำมาก เพราะต้นตระกูลเขาก็คือเครื่อง EK100 นั่นเอง แต่เขาก็จะมีจุดบกพร่องอยู่ 2-3 อย่างนะครับ นั่นก็คือต้องระมัดระวังเรื่องการกระชากตัวออกรถหน่อย หรือว่าในการดันในที่ที่มีความหนืดมากๆนะครับ เพราะเป็นเครื่องที่มีความแรง แรงเฉื่อยแรงกระชากค่อนข้างสูง ข้อเหวี่ยงเขาขาดได้ง่ายมากนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ปฏิเสธไม่ได้เลย นั่นก็คือเรื่องอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ ซึ่งทำให้เครื่องตัว K13 เนี่ยลดน้อยความนิยมลงไปในช่วงหลังๆ สังเกตง่ายๆนะครับ ฮีโน่ FM ไม่ว่าจะเป็น 3M หรือ 2K เนี่ยราคาเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างกันเลย ถึงแม้ว่าตอนออกใหม่เนี่ยราคาจะแตกต่างกันหลายแสนเลยทีเดียว หากมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับลูกพี่